อยากสำเร็จต้องเลิกอายกับสิ่งเหล่านี้ มีบางอย่างในชีวิตที่เรารู้ดีว่าควรทำแต่ไม่กล้าทำ ไม่ใช่เพราะมันผิดไม่ใช่เพราะมันเลว แต่เพราะเรากลัวสายตาคนอื่น เรารู้ดีว่าถ้าทำมันอาจเปลี่ยนชีวิตได้ แต่มือสั่นหัวใจเต้นแรงและเสียงในหูพูดว่า ถ้าทำไปแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไง นี่แหละคือกับดักที่ขังคนส่วนใหญ่เอาไว้ในที่เดิม ปีแล้วปีเล่าชีวิตก็วนลูปเดิม ไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถ แต่เพราะเรายังอายผิดเรื่อง หนึ่ง เลิกอายที่จะเริ่มจากศูนย์ ใครๆก็อยากให้ตัวเองดูดีดูเก่งดูโปร แต่ทุกคนที่สำเร็จล้วนเคย ไม่รู้อะไรเลยมาก่อน อย่าอายที่จะเริ่ม อย่าอายที่จะเป็นมือใหม่ อย่าอายที่จะถาม เพราะการยอมรับว่าฉันไม่รู้แต่ฉันอยากเรียนรู้ คือจุดเริ่มต้นของความเก่งทุกอย่างบนโลก ถ้าคุณมัวแต่อายว่าจะดูโง่คุณจะโง่ไปอีกนาน แต่ถ้าคุณกล้าที่จะถามกล้าที่จะล้มคุณจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เคยดูแย่ที่สุดในช่วงเริ่มต้น แต่เขาไม่หยุด เขาไม่แคร์ว่าคนอื่นจะหัวเราะ เพราะเขารู้ว่าสุดท้าย เขาจะหัวเราะทีหลัง สอง เลิกอายที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่กล้าทำ หลายครั้งที่คุณมีไอเดียดีๆ มีความฝันมีเป้าหมาย แต่คุณกลับซ่อนไว้เงียบๆเพราะกลัวคำว่า มันจะเวอร์ไปหรือเปล่า เขาจะหาว่าบ้าไหม ใครเขาทำแบบนี้กัน จำไว้อย่างหนึ่ง คนที่เปลี่ยนโลกไม่เคยเริ่มต้นจากการทำตามคนอื่น พวกเขาทำในสิ่งที่ยังไม่มีใครกล้าทำ และกล้าอายในช่วงแรก ทุกคนที่เริ่มจากศูนย์จะดูแปลกเสมอในสายตาคนรอบตัว แต่นั่นคือสัญญาณที่ดี เพราะคนธรรมดาจะไม่มีวันเข้าใจคนพิเศษ ในตอนที่เขายังไม่สำเร็จ สาม เลิกอายที่จะขายของ ไม่ว่าคุณจะมีของดีแค่ไหนถ้าคุณ อายที่จะขาย คุณก็จะจน การขายไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การไม่กล้าขายทั้งที่มีศักยภาพเต็มเปี่ยมนั่นต่างหากที่น่าเสียดาย หลายคนมีของมีความสามารถแต่ชีวิตยังติดอยู่ที่เดิม เพราะกลัวสายตาคนอื่นตอนที่พูดว่า ขายเกินไปไหม ทำไมไม่เงียบๆหน่อย แต่คุณลองสังเกตดูสิ คนที่ประสบความสำเร็จเขาขายตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดผลงานหรือแม้กระทั่งทัศนคติ คุณไม่จำเป็นต้องขายของเหมือนพ่อค้าแต่คุณต้องขายความเชื่อในตัวเองให้โลกเห็น สี่ เลิกอายที่จะเป็นตัวของตัวเอง ถ้าคุณยังต้องพยายามเปลี่ยนบุคลิกเพื่อให้ใครชอบ ถ้าคุณยังต้องกดตัวตนเพื่อให้เข้ากับคนอื่น ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆ คุณจะเหนื่อยไปตลอดชีวิต โลกไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นเหมือนใคร โลกต้องการให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง คนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไล่ตามสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบ เพราะกลัวการเป็นตัวเองจะไม่ถูกใจใคร สุดท้ายเขาก็อยู่ในกรง และเฝ้ามองชีวิตของคนที่กล้าเป็นตัวเองทะยานขึ้นไป ห้า เลิกอายที่จะขอความช่วยเหลือ หลายคนยอมล้มยอมเสียเวลายอมลำบาก เพราะกลัวจะดูอ่อนแอถ้าขอความช่วยเหลือ แต่นี่คือโลกแห่งความจริง ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้เพียงลำพัง ทุกคนต้องการเครือข่าย ต้องการคำแนะนำต้องการคนเข้าใจ การขอความช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันแปลว่าคุณฉลาดพอที่จะไม่ยืนอยู่คนเดียว และในวันที่คุณสำเร็จ คุณจะขอบคุณตัวเองที่ครั้งหนึ่งเคยกล้าขอความช่วยเหลือ หก เลิกอายที่จะพูดความฝัน เคยไหมที่คุณอยากบอกว่า ฉันอยากประสบความสำเร็จ ฉันอยากเป็นนักร้อง ฉันอยากมีธุรกิจของตัวเอง แต่กลัวว่าเขาจะหัวเราะ กลัวว่าเขาจะมองว่าคิดใหญ่เกินไป ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า คนที่หัวเราะในฝันของคุณวันนี้ มักจะเป็นคนที่ไม่มีฝันของตัวเอง คนที่ไม่กล้าฝันมักจะขำกับคนที่กล้าพูด แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของคุณ คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ฝันเล็ก แต่คือคนที่กล้าฝันใหญ่และกล้าพูดออกมาอย่างภาคภูมิใจ เจ็ด เลิกอายที่จะล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่ตราบาป มันคือใบผ่านทางสำหรับคนที่อยากสำเร็จจริงๆ คุณล้มไปเถอะล้มแล้วเรียนรู้ล้มแล้วลุก แต่อย่าล้มแล้วอาย เพราะถ้าคุณอายกับการล้ม คุณจะไม่กล้าก้าวออกจาก comfort zone อีกเลย และที่แย่ที่สุดคือ คุณจะอยู่กับความกลัวตลอดชีวิต จำไว้นะ ล้มแล้วลุกนั่นแหละ นักสู้ แต่ล้มแล้วอายนั่นแหละ นักฝันที่ไม่เคยลงมือทำ แปด เลิกอายกับอดีตของตัวเอง ทุกคนล้วนมีอดีต บางคนเคยจน บางคนเคยทำผิด บางคนเคยล้มเหลวจนไม่มีใครเหลียวแล แต่อดีตไม่ได้กำหนดคุณ การยึดติดต่างหากที่กำหนดชีวิตคุณ คุณไม่จำเป็นต้องหนีอดีต คุณแค่ต้องยืนหยัดแล้วใช้มันเป็นบทเรียน โลกไม่ได้สนใจว่าคุณเคยเป็นอะไร แต่โลกสนใจว่าตอนนี้คุณกำลังจะเป็นอะไร เก้า เลิกอายที่จะพูดยังไม่สำเร็จ คุณไม่ต้องหลอกโลกว่าไปได้ดี คุณไม่ต้องแกล้งว่าชีวิตดีเพื่อให้คนอิจฉา การพูดความจริงว่าฉันยังไม่สำเร็จ เป็นสิ่งที่กล้าหาญกว่าการเสแสร้งว่าฉันไปได้สวย เพราะคนที่กล้ายอมรับ คือคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง สิบ เลิกอายที่จะทำตอนยังไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อคุณหรอกตอนเริ่มต้น ไม่มีใครสนับสนุนคุณหรอกตอนคุณยังไม่มีผลงาน นั่นแหละเรื่องจริง แต่คุณไม่จำเป็นต้องรอ คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครอนุญาต จงเริ่ม แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ จงทำแม้จะมีแต่เสียงหัวเราะ เพราะในวันที่คุณสำเร็จ เสียงปรบมือจะดังกว่าที่คุณคิด และคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ที่เคยอายที่จะเริ่มเหมือนคุณ สรุปส่งท้าย ชีวิตจะเปลี่ยนไม่ได้ ถ้าคุณยังอายกับเรื่องที่ไม่ควรอาย บางครั้งเราต้องเลือก ระหว่างชีวิตที่สบายใจในสายตาคนอื่น กับชีวิตที่สมบูรณ์ในแบบของตัวเอง ถ้าคุณอยากสำเร็จจริง จงเลิกอายแล้วเริ่มทำ